นี่เด้อแม่หมอนเพิ่นไลน์มาบอกเลขแม่พิมพ์เด้อจ้าเด้อแม่ซื้อไว้แน่เด้อห้าสามเก้าเพิ่นว่า หาได้โชคนำเพิ่นเพิ่นว่า
เพิ่นฝันดีเด้
เพิ่นฝันดีเพิ่นว่าเลขงวดนี้คือสิเบิ่นแท้ว่าซั่น เลขเบิ่นเพิ่นว่าอันหกหกพู้นแหล้วมันตรงกับเลขแม่พิมพ์แท้เนาะบาด หกหกไปเปิดทรัพย์เปิดโชคมา <laughs> หมู่ หมู่รุ่นเอื้อยเพิ่นฝัน
มันเป็นคนฝันแม่น
เพิ่นฝันแม่นถูกทุกงวดเพิ่นว่าอย่าลืมแม่ว่าซั่น อยากให้แม่กับพ่อได้เงินนำอีกแล้ว
แม่หมอนคน
สามเก้าห้าตัวเดียวเข่งๆว่าซั่น นี่เด้อจ้ะเพิ่นส่งลอตเตอรี่มาให้เพิ่นซื้อจัดหนักแล้ว แต่ว่าก็เห็นบ่แจ่มเด้อ เอฟ ซี แม่พิมพ์ก็เห็นซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นมักแฮงนั่นห้าเจ็ดเจ็ดห้าว่าซั่นพระอุทิศ
แม่นบ่
<laughs> ลอตเตอรี่แม่พิมพ์ว่าหมดแผงนี่ล่ะซื้อมาหมดนี่ นั่นน่ะ <laughs> คักแน่จ้ะ
วันนี้เพิ่นเลยบอกให้พิมพ์บ่
แต่ละงวดเพิ่นซื้อบ่น้อยจ้ะแม่หมอนว่า
น่ะแปดสิบใบเพิ่นว่า
งวดละแปดสิบใบเพิ่นว่า อย่างบ่ซื้อ
นางบ่ซื้อดิน
งวดที่แล้ว เพิ่นให้สามเจ็ดสามแปดสามเก้า ห้าเจ็ดห้าสองที่เน้นๆว่าซั่นออกสามแปดเข่งๆ จ้ะ งวดละบ่ต่ำกว่าเจ็ดแสนที่เพิ่นถูกว่าซั่น พอเลยว่าเพิ่นอยู่กองสลากบ่ว่าซั่น <laughs>
เพิ่นมีเงินที่เนาะเพิ่นยังซื้อได้เนาะ
เพิ่นถูกจนว่าเพิ่นมีทุนหลายล่ะจ้ะ แม่นบ่ถูกก็อั่น บ่ขาดดอกเงินแสนเพิ่นว่าคันถูกก็สิเป็นหลักล้านพู้นล่ะซื้ออั่นลอตเตอรี่งวดหนึ่งว่าเหมาพู้นล่ะ
ซิวๆซิวๆ
คือแม่นแท้พ่อว่า งวดนี้ก็ให้แม่นแหน่เด้อ
ขอในเด้อขอให้ เอฟ ซี นำแน่
ให้แม่นอีหลีแหน่เด้อจ้ะ หนูก็เคยถูกนำเพิ่นเพิ่นว่าคันเพิ่นฝันเพิ่นจะฝันแม่นว่าซั่น หนูก็จะขอถูกนำเพิ่นนี่ล่ะว่าซั่นสิได้มีเงินใช้หนี้ <laughs> เอ้าแม่พิมพ์ก็ขอถูกนำเด้อ เอฟ ซี ก็ขอถูกนำแหน่
อืมให้เอฟซี ถือนำ
จ้า ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยในเด้อจ้า นี่ล่ะเลขของอันพี่สาวแม่หมอนี่ล่ะจ้า ห้าสามเก้า แต่ว่าเพิ่นก็ซ้ำมาอีกหนึ่งเก้านำแน่เด้อว่าซั่น นี่ล่ะจ้ะ ให้เป็นแนวทางเด้อจ้ะ เอฟ ซี ผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมาน
แต่ว่า แต่ว่ามันก็ตรงกันนี่แหละแม่พิมพ์ตรงกันหลายเจ้าอยู่เนาะเลขไม่ที่มีหม้องมา
แม่นจ้ะ แต่ว่าตัวตั้งหน้านี่ติก็แม่นงวดที่แล้วก็ออกคักแล้วเนาะ งวดนี้ก็ยังติดมาอีกคือเก่าอยู่เนาะ
อ๋อ
ก็คือเลขรถเฮาเนาะพ่ออุทิศเนาะ
อ๋อ เลขเฮานี่บ่ออกแล้วออกอีกออกแล้วออกอีก
แปดสาม แปดสามสามแปดอยู่หั่นล่ะ สองแปด
สองห้าแปดอยู่หั่นเห็นบ่
แต่เลขรถแปดสามก็ใส่บ่ทันเบิดอยู่อันงวดนี้ยังมาอีกแล้วพ่ออุทิศว่า
อืมออกแปดสามอีก
<laughs> โอ้ยรถหมานรถเฮงอีหลีเนาะพ่ออุทิศเนาะ
ห่วย
ตั้งแต่ไปได้ป้ายใหม่มาแม่นบ่พ่ออุทิศ
ตั้งแต่งูขึ้นรถมาเนี่ยออกตลอดเด้
ตั้งแต่งูขึ้นรถมา แต่อันงวดแรกๆอันตามมาอยู่สองสามงวด ก็บ่อันนี้ปานใดแต่ว่าบาดนี้พอมาอันนี้ออกนำๆ
คันได้ออกคันได้ออกแล้วออกเรื่องออกเลย
สามงวดซ้อนออกคักออกแน่เลขรถอยู่เรือน
บาดนี้งวดนี้มันสิออกความฝันคือสิออกเลขรถ
แต่งวดนี้ก็ว่าฝันดีเทิงมาเลข
มันสิออกเลขรถแม่หมอนนี่บ่ออกแม่หมอนฝันนี่บ่หมู่เพิ่นนี่บ่
<laughs> พี่สาวเพิ่นจ้ะ ห้าสามเก้าหนึ่งเก้านี่เด้อจ้ะพี่สาวแม่หมอนงวดที่แล้วถูกเจ็ดแสนแปดแสนว่าซั่นถูกคักถูกแน่
โอ้ยเพิ่นคือเลขสามตัวเนาะมันก็ได้หลายนั่นล่ะ
ทั้งเอกชนทั้งรัฐบาล <laughs>
ถือเลขสามตัวซื้อหน่อยมันก็ได้หลายดิ
คันเลขสามตัวถูกก็มันก็ได้หลายเด้อคือลูกชายเฮานี่ล่ะเนาะ
อืมคือท่าโกะหั่นบ่
ถ้าโกยากีเพิ่นถูกเลขสามตัวเพิ่นได้สี่ห้าแสนคือกัน พออาทิตย์ก็ได้จักแสนพออาทิตย์งวดบางหนึ่งนี่นะ
โอ้ยบ่ได้หลายดอกได้สองแสน
ปาดโตแม่พิมพ์ก็บ่ได้หลายดอกแม่พิมพ์ได้ห้าหมื่นนี่ล่ะ
อ๋อขึ้นอยู่กับแรงผู้ซื้อดิ
ขึ้นอยู่กับแฮงซื้อนี่ล่ะจ้ะแต่ว่างวดนี้สิเอา เอาอยู่ดอกพอได้ฉลองปีใหม่ได้ไปทำบุญอีกเนาะจ้ะเนาะ
งวดนี้งวดนี้บ่ซื้อหลายซื้อพอได้ฟังนี่ล่ะมันถือก็สิได้จักแสนสองแสนนี่ล่ะติ
งวดนี้สิเอาจักเงินแสนแม่นบ่
เพราะว่าเฮาเฮาซื้อหลายแล้วมันก็มันถือมาหลายเฮาก็ต้องหยุดไว้ดิแม่พิมพ์ห่อไว้จักหน่อยอย่าซื้อเบิดห่อไว้แบ่งนำ
จ้ะให้เป็นแนวทางเอฟซีเด้อ
แบ่งรับแบ่งจ่าย
ไปเบิ่งหน้าคนจะโศกอีกเด้อ
โอ้ยโศกอยู่แล้วฝันดีว่าซั่นเนาะ
<laughs> ฝันดีว่าซั่นเนาะพ่ออาทิตย์
โอ้ย
แต่ว่ามื้อพิมพ์ฝันเมื่อคืนก็ฝันเห็นข้าวเปลือกหลายหลายเด้ข้าวเปลือกเป็นกอง งามงามเหลืองอุยหุยอยู่อันคือจัง กองบักสูงหนึ่งกองข้าวเปลือกอะนะ
ฝันดีแล้วเนาะฝันมีแต่แนวดีๆเนาะ
กองจูนพูนอยู่ เอ้าแสดงว่าก็สิโศกนำกันอีกล่ะ เอฟ ซี ก็จะโศกทุกคน
บ่เลขกันพระอาทิตย์ก็เลขกันแม่หมอนเหรอวะ
แม่หมอนแม่หนมเฮานี่ล่ะเนาะ
อืม
เลขมา
มันก็เข้ากันเข้ากัน
ตรงกันคักแน่ กับมีแต่ผู้ฝันดีๆเนาะพ่ออาทิตย์เนาะ
นี่แต่สิโศกแหละโศกแท้ๆ
โศกใส่ปีใหม่เด้อค่ะทุกคนเด้อ มันก็ลอตเตอรี่ก็บ่แม่นน้อยๆสิบ่ถูกจั่งใดว่าซั่นดอกพระอุทิศว่า
อืม
ตัวใดเพิ่นมักเพิ่นไปคัดมาเบิดแหละ
มักตัวใดก็ซื้อตัวนั้นโลดเนาะมักตัวใดก็ซื้อโลด
เอกชนอีกบัดนี้ไปจัดอีกบัดนี้ <laughs> แล้วคนมีทุนเนาะจ้ะเนาะซื้อเน็กลงเน็กลงก็ได้ซั่นตั่ว
ว่า เลข เลขเพิ่นก็มีหม้องไปหม้องมาคือกันนั่นล่ะมีที่ไปที่มา
ว่าอั่น สงสัยเป็นอันลูกน้องกองสลากแม่หมอนมา <laughs> ลูกสาวเพิ่นทำงานในกองสลากบ่
แม่นแท้ๆ
นี่ล่ะจ้ะอย่าลืมเด้อแม่อย่าลืมเด้อว่าซั่นไปตรงกับเลขป้ายบ้านแม่พิมพ์พรนี่แหล้วไม้พะยูงเฮานี่พระอุทิศจังว่า
อืม
แหงนแนมยามใด คือตรงกันคักแน่แท้งวดว่างหั้นก็ อืมคักแน่นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นฝันเพิ่นก็ฝันแม่น ก็ให้มีโชคมีลาภนำแน่เด้อผู้เพิ่นดวงเฮง พระอุทิศปีใหม่จะไปเที่ยวไส
โอ้ก็สิเที่ยวอยู่นำหมู่นี่ล่ะสิไปฉลองนำลูกนำหลานอยู่ นำอั่น ไอ้ไผก็สิมาฉลองอยู่เรือนนี่นำแหน่นั่นล่ะบ่ได้ไปไสดอก
ปีนี้ บ่ได้ขายของเนาะคือจั่งสิม่วนแท้พระอุทิศนั่น
ไว้เอิ้น เอฟ ซี มากินนำโลดปีใหม่มาเคาน์ดาวน์อยู่นี่โลด
เนาะ เอิ้น เอฟ ซี มาเข้าดาวนำกันบ่
มาเลยพอดีถูกเลขงวดนี้มาโลด
ผู้ใดอั่นว่างก็มาหาเด้อจ้ะเด้อวันที่สามสิบนี่มาเข้าดาวสามสิบเอ็ดนี่อันวันที่สามสิบก็โชคใหญ่แม่นบ่
อืมที่สามสิบเอ็ดก็ยามมื้อแลงก็พอดีตั่ว
สามสิบเอ็ดเฮาก็ส่งท้ายเอาสอดแจ้งโลดแม่พิมพ์ว่าคือสิม่วนแท้ปีนี้ สาธุเด้อให้ถูกนำกันเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะมักก็ซื้อไว้เด้อจ้ะ ให้รวยๆทุกคนเนาะพออาทิตย์เนาะ
เดี๋ยวพอที่สิไปเอาขางัวมาไว้ท่าจักขา
หางัวมาแขวนโลดแม่นบ่จ้ะ
อืม
เป็น เอฟ ซี เฮามาฉลองแล้วผู้ใด มาเด้อ
เอิ้นมาเบิดซุคนโลดเอฟ
มาทุกคนโลดจ้ะ
ซี
สิได้รวยๆเฮงๆปังๆนำกัน สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
นี่ล่ะสาม